สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pamlady นะคะ วันนี้เราเพิ่งได้ผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำทุกคนค่ะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Advanced Whitening Anti Melasma Serum ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของบูเต้ไวท์ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้คืออะไร เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรเข้มข้น พิเศษเอกสิทธิ์ของแบรนด์นะคะ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำและลดเลือนริ้วรอยอย่างเห็นได้ชัด อันนี้แบรนด์เขาเขียนมานะคะ ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส และยังมีสารสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูเรื่องผิวติดสารให้แข็งแรง ในระยะเวลาอันสั้น และระยะยาว โอ้ เนื้อบางเบาซึมง่าย นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ผสานคุณค่าจากสารสกัดธรรมชาติเข้มข้น อ่อนโยนต่อผิว ไม่ระคายเคืองผิว แม้ผิวแพ้ง่าย ด้วยส่วนผสมเข้มข้นจากอัลฟาอาร์บูติน ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสี ลดปัญหาการเกิดฝ้าถาวรบนใบหน้า ไบเทเนล สารต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าวิตามินซีถึง 4 เท่า ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน หน้าใสขึ้น 16 เท่า และยังมีเซลาสตินผสานคุณค่าจากสาหร่าย 3 ชนิด สาหร่ายสีแดง สีเขียว สีน้ำตาล เติมเต็มแร่ธาตุและวิตามิน A C ให้กับผิวได้อย่างเต็มที่ ช่วยให้ผิวดูเต่งตึง ชุ่มชื้น อย่างเห็นได้ชัด ลดอาการเป็นขุยที่ผิวได้อย่างดีเยี่ยม มี soybean extract สารสกัดถั่วเหลือง ช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใส ช่วยปกป้องผิวในการบำรุงผิวให้แข็งแรง นุ่มชุ่มชื้นอันนี้ก็คือคำเคลมทั้งหมดที่แบรนด์เขาเขียนมานะคะ ในตรงนี้สรุปแล้วก็คือช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งเราเพิ่งได้มา เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันค่ะ อันนี้ก็คือผิวหน้าของเรา อันนี้หน้าสดนะคะ แต่ว่าเราทาลิปไปนิดหน่อย ปัญหาผิวของเราก็คือจะเป็นกระกรรมพันธุ์นะคะ นี่เลย คือกระเล็กๆ เนี่ยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดไหมนะ มีแบบเต็มข้างแก้มเลยนะ เนี่ย เยอะมากๆ เราเป็นกระกรรมพันธุ์ตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าคือเราได้มาจากคุณแม่ของเรา คุณแม่ของเราก็ได้มาจากคุณยายอีกทีค่ะ ซึ่งก็เป็นกรรมพันธุ์สืบทอดกันมาเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยได้ เรามีกระตั้งแต่ป.6 เลยนะคะ กระกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เราก็เลยแบบมีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเราอยากหน้าเนียน ทำไมเพื่อนเขาหน้าเนียนกันจัง แล้วเราใช้ครีมอะไรต่างๆ เราเคยขอแม่ซื้อครีมเป็นพันอะตั้งแต่ตอนม.3 อะ เพราะว่าเราแบบไม่มั่นใจมากๆเลย ทำไมเราอายุยังน้อยแต่มีกระขึ้นมาแล้ว เราก็เลยไม่มั่นใจ แต่ครีมก็ไม่ได้ผลอีกเช่นกันค่ะ เราก็เลยเครียดมาก จนนี่แหละค่ะ ได้เจ้าตัวนี้มา เราว่าจะลองนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่าจะสามารถลดเลือนกระบนใบหน้าของเราได้มากแค่ไหน อย่างที่เราได้พูดไปตอนแรกนะคะ จากที่ข้างกล่องเขาเขียนก็คือเขาบอกว่าแก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำและลดเลือนริ้วรอย อย่างเห็นได้ชัด ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก็คือช่วงเนี้ยเราเรียนออนไลน์เราต้องจ้องหน้าจอทั้งวันแบบจริงๆอะไหนจะทำการบ้านส่งสัมมนาอาจารย์ก็คือไม่ได้พักจากการใช้
จอโทรศัพท์จอ iPad จอคอมก็คือโดนแสงทุกวี่วัน
แล้วเนี่ยเราถ่ายคลิปเราก็ยังต้องใช้แสงนะคะ จ้องกับแสงก็คือมันมีผลมากที่ทำให้เราเกิดฝ้ากระจุดด่างดำและอีกปัจจัยหลักๆก็คือแดดค่ะ แสงแดดเนี่ยตัวการทำร้ายผิวของเราเลยนะคะ เราว่าที่ผิวเราอ่อนแอเป็นสิวง่ายหรือเป็นฝ้ากระขึ้นง่ายเนี่ย เพราะแสงแดดเป็นตัวการค่ะ แม้เราจะทาครีมกันแดดได้มากแค่ไหนก็คือครีมกันแดดก็จะมีอายุแค่ 3-4 ชั่วโมง เราก็ต้องทาซ้ำ แต่เวลาเราไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก เราไม่สามารถทาครีมกันแดดได้ตลอดเวลาเข้าใจไหมคะ เพราะคือเราไปทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ เราก็ไม่ได้ว่างมาทาครีมกันแดดทุกเวลา ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้ตัวช่วยค่ะ เป็นครีมบำรุง ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะ นี่ ขวดสวยมากเลยทุกคน เหมือนเคาน์เตอร์แบรนด์เลยอะ น้องน่ารักมากเลยอะ ตรงนี้เขาเขียนว่า บูเต้ไวท์ Advanced Whitening Anti Melasma Serum นะคะ All Skin Type ด้วยเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย เขานะคะเคลมว่าสามารถรักษากระได้ทุกกระและทุกฝ้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปใช้ดูนะ และข้างขวดเขาก็มีเลขที่จดแจ้งอย่างชัดเจนนะคะ ปริมาณอยู่ที่ 20 มิลลิลิตรค่ะ วิธีใช้ก็คือใช้ทาทั่วใบหน้าและลำคอเป็นประจำเช้าเย็น นี่ เดี๋ยวเราทดลองใช้แล้วก็จะมาดูเผยผลลัพธ์ให้ทุกคนดูนะทุกคนจำหน้าสดตอนนี้ไว้นะคะ ก็คือหน้าสดก่อนใช้ อ้อทุกคนเราลืมพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะคะ แบรนด์น่ะเขาเคลมมาว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ได้เลยนะคะ เพราะเนื้อเข้มข้นคุณภาพสูง ซึ่งแบรนด์นี้นะคะ มีคุณจ๊ะจ๋าค่ะที่เป็นดาราเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งเราก็เห็นเขาใช้แล้วเขาสวยอ่ะ ผิวเขาดีอ่ะ เราก็เลยแบบ ถ้าเราใช้เราจะผิวดีเหมือนเขาไหมนะ เราก็เลยเอามาลองบ้างนะ กลับมาแล้วค่ะ อันนี้ผิวหน้าหลังอาบน้ำนะ ก็จะหน้าแห้งๆหน่อย ผิวหน้าเราเป็นผิว เขาเรียกว่าอะไร ผิวมันขาดน้ำนะคะ เรามาทดลองทา Advanced Whitening Anti Melasma Serum กันดีกว่านะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองใช้ กด นี่ได้เนื้อเซรั่มมาแล้วนะ เรามาลองทากัน นี่นะ โอ้ อันนี้หยดที่มือนะ หยดที่มือ ลองหยดที่หน้าดูนะ <laughs> เราว่านะ เซรั่มเขาไม่มีกลิ่นนะทุกคน ใครที่กลัวว่ากลิ่นจะแรงไม่มีกลิ่นเลย เนื้อบางเบามาก เนื้อสัมผัสแบบลื่นๆ รู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากนะ ทาลงไปแล้วรู้สึกแบบ เนี่ย มันลื่นมากเลยอ่ะ รู้สึกดีนะ เป็นสีแบบธรรมชาติอ่ะ สีใสๆเลยอ่ะ อมน้ำตาลนิดๆ มีความเด้งๆ เนื้อสัมผัสดีนะทุกคน แต่เราว่าไม่รู้ว่าเขาจะซึมไปหมดไหม รู้สึกว่าซึมไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ มันจะทิ้งความรู้สึกเนี่ย ไว้บนผิวนิดนึง แต่ไม่เป็นไรก็คือเป็นเซรั่มที่รู้สึกว่าทาแล้วหน้าชุ่มชื้นมาก อันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราใช้นะคะ เดี๋ยววันต่อไปมาอัดให้ดูใหม่นะ วันแรกหลังใช้ กลับมาแล้วค่ะ นี่ก็เป็นผิวหน้าของเราหลังจากอาบน้ำนะคะ ตอนนี้ผิวก็จะมีความ ปกติอะถ้าเราไม่ได้ทาครีมหลังจากที่อาบน้ำเลยอะผิวเราจะแห้งมาก แต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกไม่ได้แห้งขนาดนั้นน่ะ รู้สึก ผิวยังมีความชุ่มชื้นในตัวเองอยู่นะคะ ไม่ได้แห้งขนาดนั้นก็จะมีแค่ บางจุด กรอบๆหน้าที่มีความแห้ง ส่วนตรงอื่น T-zone ก็ เขาเรียกว่าไม่ถึงกับมันนะคะ แต่ก็ไม่ได้แห้ง ตรงแก้มก็โอเค ก็มีรูขุมขนนะคะที่กว้าง แล้วก็มีอันนี้เป็นจุดด่างดำ มีฝ้ากระนะคะ นี่กระ ฝั่งนี้ไม่ได้เยอะเท่าฝั่งซ้ายนะ ฝั่งขวาก็จะมีกระเล็กๆๆๆเป็นจุดๆ เดี๋ยวเรามาทาเซรั่มบูเต้ไว้วันที่2กันค่ะ เรามาดูซิว่าฝ้ากระของเราจุดด่างดำจะลดลงไปไหม นี่นะ นี่ ปึ๊บ ประมาณนี้นะ เซรั่มเขาก็จะเป็นสีใสๆแบบนี้เลย ลื่นๆมาก ทาลงไปเลย ให้ทั่วเลยนะคะ ลำคอด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าจะช่วยลดเลือนให้ดูอ่อนเยาว์ลงก็แสดงว่า รอยเหี่ยวย่นก็น่าจะช่วยได้ เซรั่มเขาเข้มข้นมากจริงๆนะคะ
เนื้อเขาไม่ได้แบบบางไปเลยจนแบบทาแล้วไม่รู้สึกอะไร เรายังรู้สึกว่า ยังมีความชุ่มชื้นที่หลงเหลืออยู่ ไม่ได้ถึงกับเหนอะหนะมากนะคะ ก็คือทาในปริมาณที่พอเหมาะ ถ้าทาเยอะเกินไปก็จะมันได้นะ
พอทาเซรั่มเสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยกันแดดเลยนะคะ เพื่อป้องกันฝ้าของเรา ถ้าเราทาแค่บำรุงแต่ไม่กันแดดมันก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะ นี่เราใช้ของ Canmake เดี๋ยวเราก็บีบไปเยอะๆเลย เขาบอกให้ทา2ข้อนิ้วก็เรากะก็ประมาณนี้นะ เราชอบป้ายไปก่อนแล้วก็ค่อยถูอ่ะ มีใครเป็นเหมือนกันบ้าง มันเยอะมากเลยนะ ขอเกลี่ยชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ก็จะตลกตลกหน่อย เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะ นี่แล้วก็อีกชั้นหนึ่งเราวอร์มแบบนี้ ไม่รู้ว่าทาถูกไหมอ่ะ แต่รู้สึกว่ามันรวดเร็วดี แล้วก็ทาคอด้วย ใบหู หน้าฉ่ำมากทุกคน แบบอิ่มน้ำสุดๆ <laughs> ไม่รู้อิ่มเซรั่มหรืออิ่มกันแดดแล้วตอนเนี้ย นี่นะคะมาอัปเดตวันที่2ที่เราใช้บูเต้ไว้นะ เดี๋ยววันต่อไปมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคืนที่2ที่เราจะทดลองใช้น้องเซรั่มของบูเต้ไว้นะคะ อันนี้ก็คือผิวหน้าสดของเรา จมูกมีความแบบว่าสิวเซียนเยอะมาก แห้งมากด้วย ผิวก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็แอบมีสิวผดขึ้นเล็กๆๆๆ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมอ่ะ เพราะว่าเราประจำเดือนใกล้จะมาแล้วนะ ก็เลยนั่นแหละผิวหน้าก็ พอดีกับที่เราต้องทดลองใช้
ใช้กัน เดี๋ยวเราจะใช้ให้น้อยกว่าคืนแรกนะ เพราะว่าคืนแรกเรารู้สึกว่าเราใช้เยอะเกินไปแล้วมันจะเหนอะหน้าตอนนอนนะ เดี๋ยวมันจะไปเปื้อนหมอน รู้สึกว่านอนไม่ค่อยสบายก็เลย
ใช้แค่หยดเดียวก็พอ รู้สึกหยดเดียวนะ หยดเดียว จึ๊ก เมื่อกี้กี่หยดอะ 2หยดว่ะ <laughs> ประมาณนี้ก็พอ ไม่มีกลิ่นเช่นเดิม ทาไปไม่ต้องเยอะมาก feeling good กว่าคืนแรกที่ทานะคะเนี่ย ดีมากๆ ฝ้ากระก็ยังจะชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าใช้เป็นวันที่2ก็ยังไม่เห็นผลอะไรมากนัก โอเค เรามารีวิวประมาณนี้ เรามารีวิวประมาณนี้ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ วันที่3นะคะ เช้านี้เรามาทาเนาะบูเต้ไว้ เราค้นพบแล้วว่าทาแค่หยด2หยดก็พอแล้วนะคะ น่าจะได้ไม่มัน 2หยด โอเค ซึมเร็วมาก ทาแค่นี้ก็พอนะ วันแรกก็คือเราไม่รู้อ่ะ
เราทาไปเยอะมากเลยอะแล้วหน้ามันก็มัน หน้ามันก็เหนอะ
เราคิดว่าเพราะครีม เอ้ย เพราะเซรั่มมันชุ่มชื้นมาก แต่ความจริงแล้วเราทาเยอะเกินไปนะคะ ครีมกันแดด เดี๋ยวเราลองทา2ข้อนิ้ว นี่นะ <laughs> ตาม TikTok นะคะ ยังไงดี ทุกคน โอเค มาอัปเดตประมาณนี้นะ อันนี้ผิวหน้านะคะ มาค่ะ นี่ก็เป็นคืนที่3 ใช่ไหมนะ คืนที่3ที่เราจะทาน้อง แอนตี้เมลาสมานะคะ จึ๊บ เรารู้ทริคแล้วว่าเราต้องทาน้อยๆ จะได้หน้าไม่มัน ประมาณ2หยด 1 2 ไม่รู้ว่าทาถูกไหมอ่ะ เพราะว่าทางแบรนด์เขาไม่ได้เขียนแนะนำมาว่าให้ทากี่หยด นี่นะ
เราต้องเน้นที่ฝ้า น่าจะเป็นการดีที่สุด คือเราทดลองใช้เราก็ไม่ได้ทาครีมอื่นผสมนะ ก็ทาแค่น้องเซรั่ม anti melasma นี้นะคะ โอเค
มาแล้วค่ะ วันนี้เช้าวันที่4 ขออัดเป็นแนวตั้งนะ เพราะว่าวันนี้รีบมากเลย เมื่อเช้าเราเพิ่งสอบไป ใช่ ก็คือดิขอบตาดำ ไม่ได้นอนดึกมากนะ นอนไม่เกินตีหนึ่งเอง หน้าโทรมไวมากก็คือแบบเป็นคนที่ชอบขยี้ตาเวลาแบบตื่นมาแล้ว วันนี้ก็มาทาน้องตัวนี้กันต่อ กดจึ๊ก โอเค หยดลงไป โอเค 2 หยด
เน้นที่ฝ้าเหมือนเดิม มีฝ้ากระตรงนี้ด้วย กระทำไมชอบพูดกระไม่ชัดก็ไม่รู้ ที่เรารีบเพราะว่าเราต้องกลับไปอ่านหนังสือต่อ เพราะว่ายังไม่ได้สรุปวิชาคณิตเลย ต้องกลับไปอ่านคณิตสอบพรุ่งนี้แล้ว
ชูๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สอบเหมือนกันนะ ขอให้ทำให้ได้คะแนนเยอะๆ แม้จะทำได้หรือไม่ได้ก็ขอให้ทำแล้วก็ได้คะแนน <laughs> ยังไงดี เราจะบอกว่าถ้าเดาก็ขอให้เดาถูก มาทากันแดดต่อ จึ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้ โอเค วันนี้มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนกลางคืน ไป มาค่ะ คืนที่ 4 ของการทาบูเต้ไว้ ทากัน อุ้ยไหล <laughs> ไหลเร็วมาก ประจำเดือนมาทีไรผดขึ้นทุกทีเลย อ่านหนังสือเยอะ ตาล้าไปหมดมาก ผิวหน้าของเรา
รู้สึกยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร รู้สึกแค่ว่าหน้ามีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ
เวลาทาครีมไปทิ้งไปตื่นเช้ามาก็ไม่ได้แห้งอะไร โอเค ประมาณนี้ค่ะ เช้าวันที่ 5 นะคะ มาทาเจ้าน้องบูเต้ไว้กัน ร้อนมากเลยอ่ะ เพิ่งสอบเสร็จตอนเที่ยง แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็เพิ่งได้อาบน้ำตอนบ่ายโมง เปื่อยมาก ขอเน้นไปที่ฝ้าสักหน่อย ตรงนี้มันชัดมากเลย ก็ฝั่งนี้มีนิดหน่อย ขอทาลิปก่อน ไปก็กันแดดค่ะ ถูกไหม คืนวันที่ 5 มาแล้วค่ะ วันนี้เช้าวันที่ 6 เช้าวันที่ 6 วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วย แล้วเราก็จะมาทาเซรั่มบูเต้ไว้กันนะคะ วันนี้ร้อนมากเลยอ่ะ เหมือนฝนจะตก ประมาณนี้
เน้นไปที่ฝ้านะคะ
โอเค ต่อด้วยกันแดด ลิปมัน
โอเค ตลกอ่ะ
โอเคค่ะ ดึกมากเลยวันนี้ ไม่ไหวแล้ว เดินทางมาลาดกระบังก็เลย นอนดึกนิดนึง
รู้สึกตอนนี้หน้านุ่มมากเลยอ่ะ แบบเด้งมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร ผิวดีอ่ะ ผิวสุขภาพดีอ่ะ มันเด้งๆ มันแบบนิ่มๆ จับไปแล้วรู้สึกหน้าอิ่มฟูมาก โอเค มาอัปเดตประมาณนี้นะคะ
มาทาน้องเซรั่มบูเต้ไว้กันนะคะ
หน้านุ่มมากเลยค่ะตอนนี้ ต่อไปค่ะ เซรั่ม เอ้ย ทากันแดด ลิปมันนะคะ โอเค
ประจำเดือนเราเพิ่งหมดแล้วก็มันก็ทิ้งน้องสิวไว้ด้วย เพียบเลยทุกคน เราแบบ ทุกคนเห็นนี่ไหม เราแพ้ฝุ่นเนี่ยเรากลับมาลาดกระบังแล้วฝุ่นก็ เยอะมากเพราะไม่ค่อยได้อยู่ไง เราอยู่รังสิตก็คือ ผื่นแพ้ฝุ่นนะคะ อันเนี้ยคือแบบ <sighs> วันนี้เรามาทาน้องเซรั่มว่าน้องเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวเราได้ไหม เศร้า ไปก็กันแดดทายังไงเราก็ยังงงอยู่ดี อ่ะ แสบมากเลยอ่ะตรงเนี้ย แดงไหมคะ เห็นไหม ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย คืนวันที่ 7 ที่เราจะทาน้อง Advanced Whitening Anti Melasma Serum ของ Beaute White นะคะ
สองหยด
เพราะตอนนี้ผื่นเราดีขึ้นแล้ว แต่ว่าสิวจากประจำเดือนยังไม่ลดเลย เพราะเราไม่ได้ทาเจลแต้มสิวอะไรเลย เราทาแค่เซรั่มตัวนี้ตัวเดียว อุ๊ยหน้านิ่มมากเลยอ่ะ ชอบหน้าตัวเองมาก เดี๋ยวเอาผลมาให้ดู เพราะว่าเราถ่าย before after ไว้อยู่เป็นภาพนิ่ง แต่ก็ไม่ได้ถ่ายทุกวันหรอก เพราะว่าลืมบ้างอะไรบ้าง
เนื้อเซรั่มไม่ได้มีความเหนอะหนะอะไรเลยนะ รู้สึกดี ไม่ต้องทาเยอะเหมือนวันแรกที่เราทาก็จะดีมาก อันนี้เป็นผิวหน้า โอเคค่ะ
เรารีบมากก็เลย ขออนุญาตถ่ายเป็นแนวตั้งนะคะ เซรั่มนะ วันนี้มีสัมมนาแหละก็เลยต้องเตรียมตัวนิดนึง ไหลไหลไหล ตื่นเต้น ไม่ใช่อะไร สัมมนา สัมมนาเป็นภาษาอังกฤษก็คือไม่เก่งอังกฤษไง ไม่นะ เต็มนะ โอ้ย เอียง เปิดได้แล้ว <laughs> ต้องวางกล้อง
คือเมื่อก่อนอะเราไม่รู้ว่าต้องทาสองข้อนิ้วเราซื้อมาแล้วก็แบบ ใช้ไม่ทันหมดอายุก่อน เสียดายกันแดดมาก เราใช้ทีละนิดอะแล้วก็คือไม่ได้ช่วยอะไร
มันก็ช่วยกันแหละ แต่ว่ามันป้องกันได้ไม่นานเท่ากันทาแบบ2ข้อนิ้ว รีบ แค่ดูก็รู้แล้วว่ารีบ <laughs> ก็คือสัมมนาตอน4โมงใช่ป่ะ มีเรียนเช้าบ่าย เมื่อเช้าก็ตื่นมาเรียนแล้ว <coughs> แล้วก็ตอนเที่ยงก็อาบน้ำ ตอนบ่ายเนี่ยจะบ่ายโมงแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงก็ต้องไปเรียน วันจันทร์ที่ยุ่งมาก โอเค โอเค ประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย ที่เราจะมาทาทดลองใช้น้องเซรั่ม รู้สึกยิ่งใช้ยิ่งชอบยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่ามันนุ่มมาก เฮ้ย เราไม่ได้เวอร์นะ ดูตาดิ จริงใจ นี่ เราจะเน้นไปที่ฝ้า คือฝ้าใหญ่ๆมันไม่ค่อยได้เห็นอะไรนะ
เพราะว่ามันอยู่กับเรามาแบบ10กว่าปีอะทุกคนแล้วจะให้ลดภายใน8วันไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ มันก็ส่วนฝ้าเล็กๆเรารู้สึกว่าจางลงแบบจางลงนิดนึงอะจริงๆ
ถ้าใครมีงบก็ เราก็ไม่อยากแนะนำให้ไปเลเซอร์อีกเหมือนกัน เพราะว่ายิ่งเลเซอร์หน้าก็จะยิ่งบาง แล้วพอเราตากแดดมันก็จะยิ่งมีฝ้ามากขึ้น ก็เลยทาเซรั่มน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แล้วก็ทากันแดดเยอะๆนะคะ เราชอบลืมทาคอเดี๋ยวคอเหี่ยว มาทาน้องเซรั่มกัน อ๋อเนื้อเซรั่มเขาเหลวมาก ซึมซาบดีมาก หน้าเงาเลยทาคอน อันนี้กล้องหน้านะ มันก็ไม่ได้ชัดเท่ากล้องหลังนะ ให้ดู โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ครบ 14 วัน ความจริงก็ 15 เพราะว่าวันนี้วันที่ 20 มีนาคมนะคะ ก็คือครบ 14 วันวันเมื่อวาน วันที่ 19 ที่เราได้ทดลองใช้น้องบูเต้ไว้นะคะ นี่เห็นไหม อยากให้เห็นกันชัดๆอะ โฟกัสเปล่า นี่นะคะ ขวดน้องหรูหรามาก น้องบูเต้ไวท์ Anti Melasma Serum ที่เราได้ทดลองใช้ตอนนี้ครบ 14 วันแล้วนะคะ ที่เราใช้มา และวันนี้เรามาใช้น้องกัน แล้วเราอยากให้เพื่อนๆดูผลลัพธ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่เลย เห็นความฉ่ำไหมเอ่ย ผิวเราดูแบบฉ่ำน้ำมากเลยอ่ะทุกคน ตั้งแต่ที่เราใช้มาเราพบการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งเลยก็คือ ผิวเรานุ่มเด้งและลื่นมากเลยค่ะ รู้สึกว่าผิวมีความละเอียดขึ้น ก็คือจริงๆอ่ะมันสัมผัสได้จริงๆนะ กล้องไม่รู้จะเห็นไหม แล้วกระเล็กๆของเราอ่ะ จุดด่างดำเรารู้สึกว่าน้องเขามีความเลือนลางทุกคน เพียงแค่ 14 วันยังขนาดนี้ เราไม่อยากจะคิดว่าถ้าเราใช้น้องหมดขวดจะขนาดไหน ความเปลี่ยนแปลงของเราก็คือ ผิวเรามีความชุ่มชื้นขึ้น รู้สึกว่ากระหรือจุดด่างดำเนี่ย ตรงที่มันเล็กๆอ่ะมันจางลงนะคะ จางลงนิดนึง ไม่ได้จางลงขนาดนั้น เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะขึ้นภาพที่เราทดลองใช้มาให้ดูเลย 14 วัน แต่ว่าเป็นคร่าวๆนะ เพราะเราไม่ได้ถ่ายทุกวัน เทียบให้ดูเลยตั้งแต่ก่อนใช้จนถึงครบ 14 วันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเทียบให้ดูนะ นี่เลย โอ้ยดีมาก ส่วนใต้ตาดำ เรานอนน้อยเองค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ อยากได้น้องบูเต้ไว้ไปในครอบครอง เรามีช่องทางการสั่งซื้อให้ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ Facebook แล้วก็เขามีเว็บไซต์ของบูเต้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งทั้ง2ลิงก์นี้ไว้ให้นะคะ หรือใครอยากช็อปทาง Line Shop ก็สามารถ search คำว่าบูเต้ไว้ใน Line Shopping นะคะ ก็จะขึ้นผลิตภัณฑ์มาให้เลย ส่วนขวดนี้ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ อยู่ที่ 790 บาท 790 บาทนะคะทุกคน ใครสนใจนะ อย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อกันได้ค่ะ นี่นะก็จะเป็นการรีวิวการทดลองใช้ 14 วันนะคะ ประมาณนี้นะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหม ความเปลี่ยนแปลงคือเราใช้เองเราก็รู้สึก
เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วแต่ตัวบุคคลด้วยว่าเวลาใช้ครีมจะมีผลมีเอฟเฟกต์กับหน้าใครอะไรยังไงนะคะ หรือใครใช้แล้วแพ้ก็ควรจะหยุดใช้นะ
แต่เราใช้ไม่ได้มีอาการแพ้อะไรเลย เพราะว่าน้องเขาเป็นเนื้อเซรั่มที่มีความอ่อนโยนมากๆนะคะ โอเค วันนี้เราก็ไปแล้วนะคะ ใครอยากคุยหรือคอมเมนต์หรือใครเคยทดลองใช้แล้วสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ description box ที่เราลงไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปพบกันนะ